โอเคครับโอกาสสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับ วันนี้ฮีโร่ที่ผมจะมาแนะนำเซตไอเทมก็คือ Violet นะครับ หลังจากที่เราแนะนำเซตคาเฟนี่ไปแล้วเนาะ คาเฟนี่หรือว่าเอ่อออโร่นี่แหละผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าผมจะมาแนะนำเซตไอเทมของ Vio ที่ผมเล่นในปัจจุบันนี้นะครับ เริ่มกันนะครับผม สักครู่นะ แป๊บนึงครับผม วันนี้อาจจะไม่มีเสียงเพลงนะครับเพราะผมแบบว่าไม่อยากเปิดมันมัน ดูหน่วงๆกระตุกครับทำให้เครื่องร้อนนะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันครับผม กิจกรรม Joker Remodel นะครับผม ฮีโร่ฟรี มือปืนนะครับผม โอเคนะครับ กิจกรรมช่วงนี้อย่างเยอะเลยนะครับผม ผมใกล้จะได้แล้วนะครับ เออ โอเคนะครับ ชิ้นส่วนตอนนี้ยี่สิบชิ้นนะครับ โอเคขอให้สะสมสามสิบชิ้นนะครับผม ไวโอเลต เป็นตำแหน่ง carry นะครับ carry ไวโอเลตนี่ครับเจอแล้วนะครับ นี่ครับเซตของก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูอีกทีนะครับ เผื่อคนดูไม่ทันเนาะ สักครู่ครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ได้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ชิ้นแรกครับรองรองเท้าตีเร็วอยู่แล้วเนาะกิลเลตทีมนะทุกคนน่าจะรู้นะ ว่าไวโอต้องการความเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็ ชิ้นสองที่ขาดไม่ได้เลยคือดาบคลีนะครับ คือเลคีเซนตรีนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ประจำนะครับ ถ้าไวโอขาดคีก็ง่อยนะครับ ง่อยแดกนะครับ เอ่อ โอเคนะครับ แล้วชิ้นที่สามก็จะเป็นเอ่อซีรีส์สติงนะครับ เอามาตีเร็วนะครับ ก็ความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราคลียี่สิบห้านะครับ <coughs> ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ถ้าเสียงไอก็เข้าไปในคลิปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ โอเค ชิ้นที่ สาม สามชิ้น ชิ้นที่สามก็จะเป็นอะไรดีนะ ชิ้นที่สาม ไม่ใช่โอมิอาร์มอย่างแน่นอนครับทุกคน ชิ้นที่สามก็ Broken Spear ครับ Broken Spear เสร็จแล้วก็ ดาบแดงครับผม ดาบแดงครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกราะเกิดครับ หรือ Blade of Infinity นะ ไปเลื่อนไปที่ป้องกันแล้วก็นี่ครับ ทวนกันอีกทีนะครับ ก็จะเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับ Sonic Boots แล้วก็สคีเซนตินะครับ แล้วก็ซีรีสติง แล้วก็เจาะฟ้านะครับ แล้วก็ดาบแดงนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็น Blade of Infinity หรือก่อเกิดนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะเซตของผมนะครับ โอเคนะครับ อ๋อผมลืมบอกคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เออเรามาสู่ก็เอ่อพลังแฝงกันต่อนะครับ พลังแฝงก็จะเป็นพวกอาชามี่รวยเร็วนะครับเอาเป็นรวยเร็วไป แล้วก็เป็น healing factor นะครับ healing factor แล้วก็ Gunslinger นะครับ Gunslinger นี่เอาไว้กันตายนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับอาชามี่ครับ แล้วก็เจาะเกราะนะครับ พลังเจาะเกราะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะช่วยในการเจาะเกราะนะครับผม ก็จะเป็นเซตปกติของไบโอนะครับ ก็จะเป็นรูนนะครับ รูนที่ผมใช้ก็จะเป็นนะคริสิบหกครับ พลังโจมตีเก้าอัตราคริสิบหกเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะหกสิบสี่ความเร็ว ความเร็วเคลื่อนที่สิบนะครับ ความเร็วโจมตีสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็นสีแดงสิบเม็ดเลยนะครับ นะครับ จะเป็นประมาณนี้ สีแดงห้า สีม่วงห้า สีเขียวห้า ถ้าผมพูดเรื่องรูนผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดอะไรประการใดก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า เอ่อ คอมเมนต์ผิดตรงนี้นะครับ อะไรตรงนี้ตรงไหนผมจะได้ปรับปรุงนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม โอเคนะ